ธุรกิจทำเงินทำง่ายๆที่บ้านได้ วันนี้จะมาแนะนำธุรกิจทำเงินที่สามารถทำได้แม้อยู่บ้าน เหมาะกับคนที่เบื่องานประจำ คนที่กำลังเกษียณ คนที่ต้องการสร้างรายได้ให้ครอบครัว เด็กจบใหม่ที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นั่นคือธุรกิจทอถุงมือผ้า ที่ทางชินะซัพพลายได้รวบรวมสูตรไว้หมดแล้ว เคสวันนี้ ทางชินะซัพพลายนำวัตถุดิบมาส่งให้กับคุณเก๋วรินทรที่จังหวัดฉะเชิงเทราและทำการรับถุงมือกลับไปในคราวเดียวกันค่ะ มาถึงตรงนี้หลายท่านน่าจะสงสัย ว่าทำไมต้องมาส่งวัตถุดิบและรับถุงมือ อย่างที่บอกไว้ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ และที่บอกว่าทางชินะซัพพลายรวมสูตรสำเร็จไว้ นั่นคือเมื่อลูกค้าตัดสินใจทำสัญญาทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทางเราจะทำการฝึกอบรม จนลูกค้าดูแลเครื่องจักรได้ด้วยตัวเอง ก็เริ่มการผลิต แต่ระหว่างที่ลูกค้าทำการตลาด ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ได้ พอช่วงเริ่มต้นที่ยังขายไม่ได้ สามารถขายถุงมือกลับมาที่ชินะซัพพลายได้ก่อนจนกว่าจะทำการตลาดขายเองได้ เท่านี้ก็ทำให้ทำได้ที่บ้าน มีรายได้มีกำไรเบื้องต้น ถ้าพึงพอใจผลตอบแทน ก็สามารถทำขายเราตลอดได้เลย ทอถุงมือกับชินะซัพพลายทำง่ายๆที่บ้านสบายๆ